ขอเชิญชมมหกรรมการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกาะขันสานสัมพันธ์เกม
ในระหว่างวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ สนามโรงเรียนวัดไม้เสียบ
พิเศษสุดในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้พบกับพิธีเปิดการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ตระการตา
ชมขบวนพาเหรดจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ และวงดุริยางค์จากโรงเรียนควนขนุน เคลื่อนขบวนจากอบตเกาะขัน ไปยังสนามโรงเรียนวัดไม้เสียบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดชมชุดการแสดงเปิดสนามจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงและการแสดงชุดตำนานเกาะขัน
ติดตามมาด้วยการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษ ระหว่างผู้บริหารส่วนท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราช งานนี้พลาดไม่ได้
และอย่าลืมตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ร่วมชมร่วมเชียร์กีฬาประเภทต่างๆณสนามโรงเรียนวัดไม้เสียบ
ท้องถิ่นก้าวหน้า พัฒนาก้าวไกล ร่วมใจรักสมานฉันท์กับเกาะขันสานสัมพันธ์เกม
เกาะขันสานสัมพันธ์เกม